ต่อไปขอเชิญคุณวีรนันท์ ฮวดศรีครับ
เรียนประธานที่เคารพ ผมวีรนันท์ ฮวดศรีผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขต1พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาท่านประธานครับ เกษตรกรเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติแต่ในเวลานี้เป็นกระดูกที่กำลังเดาะด้านหนึ่งหักด้านหนึ่งโก่งเพราะแบกรับทุกภาระโดยเฉพาะภาระปัญหาหนี้สินที่ เรื้อรังและยาวนานไม่ได้รับการแก้ไขอย่างตรงไปตรงมาท่านประธานครับ เป็นที่น่าเสียดายครับ ที่วันนี้โอกาสในการแก้ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรนั้น อยู่ในมือของรัฐบาลแล้วแท้ๆแต่ท่านกลับพูดถึงแนวทางการแก้ปัญหาหนี้สินของเกษตรกรในนโยบายที่แถลงวันนี้เพียงแค่2บรรทัดครับ เมื่อท่านบอกว่าเกษตรกรเป็นอาชีพที่ทำงานหนักแต่มูลค่าทางเศรษฐกิจนั้นน้อยนิด เพียง 7% ของ GDP ในประเทศนี้ ท่านประธานครับ ประชากรจำนวนไม่น้อยกว่า10ล้านคนที่อยู่ในภาคเกษตรถึงแม้จะทำงานหนักเพียงใดก็มีหนี้ที่หนักหนาครับ เฉลี่ย เป็นหนี้บ้านละกว่า 300,000 บาท เป็นตัวเลขที่ฟังแล้วน่าตกใจนะครับท่านประธาน ทั้งที่รัฐบาลรู้แล้วก็เขียนไว้ในแถลงนโยบายในวันนี้ว่ารูปแบบการทำเกษตรของพี่น้องเกษตรกรที่ทำทุกวันนี้มีประสิทธิภาพและผลผลิตที่ต่ำ ส่วนใหญ่พึ่งพาดินฟ้าอากาศ ขาดระบบที่ดีขาดเทคโนโลยีมาช่วย ทำงานมากแต่ได้ผลน้อยครับท่านประธานครับ รายจ่ายในการผลิตภาคเกษตรมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่แนวทางการแก้ปัญหาที่ท่านนายกรัฐมนตรีเสนอกลับมีแค่การพักชำระหนี้เกษตรกรครับท่านประธาน ที่ระบุไว้เพียงว่าจะลดภาระพี่น้องเกษตรกรด้วยการพักหนี้เกษตรกรตามเงื่อนไขและคุณสมบัติที่เหมาะสมฟังแล้วก็เคลิ้มครับท่านประธานครับ แม้ว่าท่านนายกจะมาชี้แจงแล้วเมื่อช่วงหัวค่ำนะครับแต่มันก็ยังไม่ชัดครับ ท่านประธานครับ คำถามตัวโตๆในหัวของผม หลังได้ฟังท่านแถลงแล้วคือ 1. อะไรคือเงื่อนไขของการพักหนี้ที่ท่านพูดถึง 2. เกษตรกรกลุ่มไหนมีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่จะได้รับการพักชำระหนี้ 3. การกำหนดเพดานหนี้ที่สามารถพักหนี้ให้เกษตรกรได้ต่อคนสูงสุดเท่าไหร่ครับ 4. นโยบายนี้ครอบคลุมสินเชื่อจากแหล่งไหนบ้าง เพราะ ท่านไม่ได้ระบุรายละเอียดอะไรไว้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักเกณฑ์อะไร ยิ่งฟังยิ่งทำความเข้าใจยิ่งน่าห่วงกังวลแทนพี่น้องเกษตรกรครับ เอาให้ชัดๆครับเกษตรกรจะได้รู้ว่าจะเตรียมตัวยังไงครับ ท่านประธานครับ ปัญหาหนี้สินเกษตรกรไทยเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อยาวนานครับ ผมเดินเข้าไปในหมู่บ้าน หาไม่ยากครับ คนที่เจ็บปวดกับเรื่องนี้เดินไป10บ้านเจอ9บ้านครับที่เป็นหนี้และเจ้าหนี้รายใหญ่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่เป็นธกส.ครับท่านประธานครับ ซึ่งมีพี่น้องเกษตรกรเป็นลูกหนี้มากถึง 4.8 ล้านคน คิดเป็นเงินประมาณ 1.59 ล้านล้านบาท และยังมีหนี้ที่กู้ยืมผ่านสหกรณ์การเกษตร เป็นเรื่องที่น่าห่วงครับ ที่เกษตรกรไทยมีหนี้สินรวมกันมากกว่า 1.8 ล้านล้านบาท ขอยกตัวอย่างที่ว่าการพักหนี้อย่างเดียวไม่ได้แก้ปัญหาครับ ขออนุญาตเอ่ยนามยายแดงเกษตรกรชาวตำบลพระรับครับ ที่ปลูกข้าวเล่าให้ผมฟังว่าลำพังขายข้าวเงินไม่พอหรอก ยายแดงได้เงินที่ลูกสาวส่งมาจากที่ไปทำงานที่ชลบุรีครับท่านประธานครับ ยายแดงมีหนี้สินอยู่กับธกส. 270,000 กว่าบาทครับ ใช้มาตั้งแต่เป็นสาว จนปัจจุบันนี้หนี้ก็ยังไม่หมดสักทีครับ บางทีก็ต้องกู้เงินนอกระบบครับท่านประธาน มาจ่ายดอกเพราะขายข้าวยังไม่พอต้นทุนครับ มาเจอโควิดยิ่งหนักเพราะเงินที่ลูกสาวส่งกลับมา ก็น้อยลงเพราะโอทีโดนตัดครับ ในใจก็คิดว่าโครงการพักหนี้กับรัฐบาลประยุทธ์ เข้าไปแล้วจะเบาตัวที่ไหนได้ครับท่านประธานพอจบโครงการเปิดสมุดบัญชีออกมาดูนะครับหนี้บานเพิ่มมากกว่าเดิมครับ เพราะแค่ พักเงินต้นแต่ดอกเดินไม่หยุดครับ ท่านประธานครับธกส.มีวันหยุดนะครับแต่ดอกเบี้ยธกส.ไม่มีวันหยุดครับ ผมยังเชื่อว่ายังมีอีกหลายคน ที่เป็นเกษตรกรเป็นล้านล้านคนครับประธาน ที่มีชีวิตเหมือนคุณยายแดง ชาวตำบลพระลับครับ ที่ผ่านมาสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลให้เกษตรกรที่มีหนี้สินส่วนใหญ่นะครับ เริ่มมีปัญหาในการชำระหนี้ที่หนักหนากว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นหนี้กับธกส.ที่ยังคงมีอยู่หรือหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล กับสถาบันการเงินอื่นๆรวมถึงหนี้เงินกู้นอกระบบ ซึ่งมีดอกเบี้ยที่สูงมากตั้งแต่15%หรือบางคนก็จำใจครับต้องกู้20%ทำอย่างไรได้ครับ ในเมื่อไม่มีมันก็ต้องกู้ครับ นี่คือความเป็นจริงครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ หากจะกล่าวโดยสรุปเปรียบเทียบรายได้และหนี้สินของเกษตรกรในปี 2562 กับปี 2564 เป็นที่น่าตกใจครับ ที่เกษตรกรมีรายได้ลดลง 20% มีหนี้สินเพิ่มขึ้นถึง 22% ครับ ฟังไม่ผิดครับ เท่ากับว่ายิ่งทำยิ่งจน ยิ่งขยันหนี้ยิ่งบานครับ ท่านประธานครับ นอกจากนี้ยังมีเกษตรกรอีกกลุ่มที่น่าเป็นห่วงมาก คือเกษตรกรสูงวัย อีกไม่กี่ปีคุณยายแดงก็จะเข้าเกณฑ์นี้ครับ กลายเป็นพ่อแก่แม่เฒ่าที่ยังทำไร่ทำนาทั้งชีวิตแต่ยังเป็นหนี้กับธกส.อยู่ครับ โดยเกษตรกรที่อายุเกิน60ปีขึ้นไปแล้วยังเป็นหนี้อยู่มีจำนวนมากกว่า 1.4 ล้านคน ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ และถ้านับเฉพาะเกษตรกร ที่อายุเกิน70ปียังมีมากถึง 400,000 กว่าคนครับท่านประธานครับ ท่านครับ เกษตรกรสูงวัยเป็นเกษตรกรที่ทำการเกษตรมาทั้งชีวิตแต่อย่างที่เห็นครับ เป็นหนี้ทั้งชีวิตเหมือนกันครับ พี่น้องเกษตรกรที่แก่แล้วยังเป็นหนี้อยู่ก็เพราะหนี้เกษตรกรมีลักษณะที่ผูกพันและทับถมครับ ถึงแม้จะทำงานหนักใช้หนี้มาทั้งชีวิตครับแต่หนี้ก็เหมือนจะไม่ลดลงเลยครับท่านประธานครับ ยิ่งแก่ตัวก็เริ่มทำการเกษตรไม่ค่อยไหวสุดท้ายหนี้ก็กลายเป็นหนี้เสียในที่สุดครับ ท่านประธานครับ เกษตรกรสูงวัย ที่เป็นหนี้ 1.4 ล้านคน กลายเป็นหนี้เสีย ถึงเกือบ 180,000 คนครับ ยิ่งสูงวัยยิ่งเป็นหนี้เสียเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ จนกลายเป็นภาระหนี้สินที่สืบทอดข้ามรุ่น ไปยังทายาท หรือที่เราเรียกว่าเป็นหนี้เป็นมรดกหนี้ชั่วโคตรครับท่านประธานครับ ก่อนที่รัฐบาลนี้จะดำเนินนโยบายพักหนี้ เราเห็นด้วยนะครับว่าปัญหาหนี้สินเกษตรกรนั้นรุนแรงเรื้อรังและต้องได้รับการแก้ไขโดยเร่งด่วน แต่การพักชำระหนี้เพียงอย่างเดียว นั้นไม่ตอบโจทย์ครับท่านประธานและไม่เพียงพอที่จะพาให้เกษตรกรไทยหลุดพ้นจากบ่วงหนี้ชั่วโคตรนี้ไปได้เลยครับท่านประธาน ผมอยากให้ท่านนะครับ ลองถอดบทเรียน จากผลนโยบายของคสช.นะครับในช่วงปี 58 ถึงปี 64 ที่มีการพักชำระหนี้หลากหลายรูปแบบครับ ทั้งแบบแรก นโยบายที่พักชำระหนี้เฉพาะเงินต้นแต่ไม่พักดอกเบี้ย ซึ่งก็ยิ่งทำให้ภาระหนี้สินของพี่น้อง พอกพูนเร็วขึ้นไปอีก และเมื่อเกษตรกรได้มีการทักท้วงนะครับและรู้เท่าทันว่านโยบายแบบนี้เหมือนหลอกลวงและไม่เป็นธรรม ต่อมาก็มีการออกมาในแบบที่2หรือนโยบายพักชำระหนี้ ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย และแบบที่3คือนโยบายพักชำระเงินต้นหรือลดอัตราดอกเบี้ยคือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ โดยเฉพาะภายหลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ให้ธกส.ออกมาตรการพักชำระหนี้ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการนะครับ พักชำระหนี้กว่า 3.25 ล้านรายมีมูลค่าหนี้รวมกันประมาณ 1.45 ล้านล้านบาท เรียกได้ว่าแทบไม่มีเกษตรกรคนไหนที่ไม่เคยเป็นหนี้ และไม่เคยเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ครับไม่ว่าโครงการใดก็โครงการหนึ่งมาแล้วครับท่านในอดีต ท่านประธานครับ5 ปี ต่อเนื่องที่ทำกันมา ถ้ามาตรการนี้มันดีจริงๆเกษตรกรไทยคงลืมตาอ้าปากได้ไปนานแล้วครับ เจ้าหน้าที่ธกส.ก็คงตกงานกันเป็นแถบครับท่านประธานครับ ที่เป็นปัญหาก็คือนะครับ 1. พักหนี้แล้วกู้ใหม่ไม่ได้ จะไปลงทุนซื้อเครื่องจักรก็ไม่ได้นะครับลงทุนเปลี่ยนพืช ที่ราคาสูงกว่าก็ไม่ได้ 2. ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นตอเรื่องรายได้ ต้นทุนเกษตรกรสูงเอาสูงเอานะครับขึ้นทุกวันทั้งยาทั้งปุ๋ยทั้งเมล็ดพันธุ์ขึ้นตลอด 3. พอรายได้ลดลงภาระหนี้ที่ต้องจ่ายก็สูงขึ้นครับค่างวดก็เท่าเดิมเพิ่มเติมกู้นอกระบบเข้ามาอีกแต่รายได้ไม่เพิ่มครับท่านประธานครับ ด้วยสาเหตุที่ผมได้กล่าวมา รัฐบาลจะบริหารจัดการนโยบายนี้อย่างไร เพื่อไม่ต้องมาแก้ปัญหา หนี้สิน กันชั่วโคตรแบบนี้อีกครับมีทางออกใดที่สามารถแก้ไขปัญหาให้ถูกต้องตรงจุด แม้ประชาชนจะเห็นด้วยเพราะเขาไม่มีทางเลือกครับ แต่ก็เปรียบเสมือนการรักษาอาการเจ็บป่วยด้วยยาที่ไม่ถูกต้องเหมือนรักษาอาการโคม่าด้วยยาชาครับท่านประธานครับ หากรัฐบาลประสงค์ที่จะพักหนี้และช่วยเหลือภาระดอกเบี้ยให้เกษตรกรชั่วคราวโดยให้สิทธิ์แก่ทุกคนโดยที่ไม่มีเพดานวงเงินรัฐบาลจะต้องจัดสรรเงินชดเชยให้แก่ธกส.จำนวน 50,000 ล้านบาทต่อปี ซึ่งถือเป็นงบประมาณที่สูงพอสมควรครับ ถ้าผิดพลาดไปก็อาจเสี่ยงต่อการได้ผลลัพธ์ที่ไม่คุ้มค่ากับเงินภาษีประชาชนครับ การปล่อยให้ปัญหาหนี้สินสะสมคงอยู่ และดำเนินนโยบายพักชำระหนี้ โดยไม่แก้ปัญหาอย่างยั่งยืนโดยมุ่งเพียงแต่หลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดตัวเลขหนี้เสียปรากฏขึ้นมาเท่านั้น จะไม่สามารถหยุดยั้งวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ และสังคมในอนาคตได้ โดยเฉพาะปัญหามรดกหนี้ครับ คือแทนที่จะมอบสินทรัพย์ให้ลูกหลานเป็นมรดก กลายเป็นมอบหนี้ให้ลูกหลานต้องมาชดใช้แทน รัฐบาลควรแก้ปัญหาเชิงรุกครับ เพื่อที่จะปลดปล่อยศักยภาพไม่ว่าจะด้านการลงทุนของเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นด้านของการแปรรูปเพิ่มมูลค่าของทรัพย์สิน ของผลผลิตของเกษตรกร รวมถึงโอกาสและอนาคตของลูกหลานเกษตรกรครับ ให้กลับคืนมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งโดยเร็วที่สุดครับ จากประเด็นที่ผมได้อภิปรายเนื้อหาทั้งหมด ก็เพื่อแสดงความห่วงกังวลและข้อซักถามผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีครับ ด้วยความปรารถนาดีที่ต้องการให้ทางรัฐบาลแสดงความชัดเจนต่อการนำเสนอ และขับเคลื่อนนโยบายให้เป็นที่ประจักษ์ สร้างความเข้าใจอย่างถูกต้องต่อพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบและรักษาคำพูด ไม่ให้เกิดข้อครหานะครับว่าเป็นเพียงเทคนิคเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงอย่างที่เคยเกิดขึ้น ผมอยากเสนอแนวทางการผลักดันเพื่อให้นโยบายนี้สามารถตอบโจทย์กับพี่น้องชาวเกษตรกร นำพาพี่น้องเกษตรกรไทยให้หลุดพ้นจากวงจรปัญหาความยากจนได้อย่างยั่งยืนเป็นการรักษาแผลอย่างถูกวิธีผ่านท่านประธานไปถึงรัฐบาลครับ ประการแรกครับ รัฐบาลต้องกำหนดเป้าหมายหรือตัวชี้วัด KPI ที่จะให้ธกส.ดำเนินการเรื่องแก้หนี้และปรับโครงสร้างหนี้ไม่ใช่กำหนดเป้าหมายให้ธกส.หารายได้ส่งคลังเช่นที่เคยผ่านมา ท่านประธานครับ ถ้ายังคง KPI เดิมแก้หนี้ไม่มีวันสำเร็จครับ ฝากสำนักงานคณะกรรมการนโยบาย รัฐวิสาหกิจที่ทำเรื่องนี้ ให้ทำจัดการทำด่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยท่านไหนนะครับที่มาดูแลก็ฝากท่านด้วยนะครับ ประการที่2รัฐบาลต้องสนับสนุนกลไกในการปรับโครงสร้างหนี้ไม่ใช่แค่ของธกส.ครับแต่รวมถึงสหกรณ์การเกษตรและกองทุนฟื้นฟูเกษตรกรในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสมสำหรับเกษตรกรยกตัวอย่างเช่น 1. นำที่ดินของเกษตรกรที่เป็นหนี้ ให้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เช่าที่ดินระยะยาวเพื่อประกอบการหรือ 2. สร้างงานเพื่อลดภาระหนี้หรือชำระหนี้สินให้หมด 3. กรณีเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินและมีมูลค่าหนี้ที่ไม่สูงมากติดแผงโซลาร์เซลล์ให้ฟรีครับโดยแบ่งรายได้เพื่อไปชำระหนี้ 4. ให้รัฐ ยกหนี้ที่เหลือครึ่งหนึ่งให้เกษตรกรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปโดยกำหนดเงื่อนไขครับว่าเกษตรกรต้องชำระหนี้ได้ถึงครึ่งของหนี้ปัจจุบัน เมื่อมีการตั้งเป้าหมายตัวชี้วัด และการดำเนินการไปแล้ว รัฐบาลนะครับต้อง ติดตามการดำเนินการในการปรับโครงสร้างหนี้อย่างใกล้ชิดเพื่อให้มีการดำเนินการลดภาระหนี้ของเกษตรกรอย่างจริงจัง ตามเป้าหมายตัวชี้วัดที่ตั้งขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันครับท่านประธานครับ ผมอยากเสนอให้รัฐบาลกำหนดลำดับการตัดชำระหนี้ของเกษตรกรเสียใหม่ครับของสหกรณ์ใหม่นะครับ ให้เหมือนกับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดคือปล่อยกู้อย่างมีความรับผิดชอบและคิดดอกเบี้ยอย่างเป็นธรรมครับ โดยการตัดชำระเงินต้น ก่อนดอกทุกงวด รวมถึงการสำรวจตรวจสอบ การดำเนินงานตามกฎหมายหรือประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะในส่วนของการคิดดอกเบี้ยปรับและตัดชำระหนี้ และการตัดชำระหนี้นะครับว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดหรือไม่ และเกษตรกรลูกหนี้รับทราบนะครับความเข้าใจความเปลี่ยนแปลงและติดตามตรวจสอบภาระหนี้และการชำระหนี้ของตนหรือไม่ เพื่อที่จะได้ปรับปรุงการดำเนินงานในเรื่องนี้ต่อไปครับท่านประธานครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีเกษตรกรฝากมาเรื่องสัญญาสินเชื่อของธกส.ที่ไม่เป็นธรรมครับ ลูกหนี้เขาไม่เคยเห็นสำเนาสัญญาเงินกู้เลยครับ อยากได้สำเนาสัญญาเงินกู้ธนาคารก็คิดค่าถ่ายเอกสาร หน้าละ10 บาทครับสงสัยกระดาษจะประดับดิ้นทองครับท่านประธานครับ หมกเม็ดกันแบบนี้เลยมีลูกหนี้ที่โดนหลอกให้เซ็นสัญญาที่ไม่ระบุค่าธรรมเนียมไม่ระบุค่าปรับแถมยังแอบต่ออายุสัญญาเงินกู้แบบอัตโนมัติอีกด้วยหนักกว่านั้นครับธกส.ยังบังคับ ให้ลูกหนี้ทำประกันชีวิตและสมัครสมาชิกกองทุนฌาปนกิจเฉลี่ยที่เกษตรกรต้องจ่ายให้กับธกส. 4,000 บาทต่อปีต่อสัญญาประกันนะครับ นี่มันอะไรกันครับ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องความไม่เป็นธรรมที่แก้ได้ง่ายครับท่านประธานครับขอเพียงแค่ใส่ใจครับ ประการสุดท้ายครับท่านประธานครับ ด้วยแนวทางที่ผมนำเสนอมาทั้งหมดนี้ผมเชื่อมั่นว่าหากรัฐบาลนำไปปรับใช้ในการบริหารปากท้องพี่น้องประชาชนจะหลุดพ้นจากภาระหนี้สินที่ติดตัวมาอย่างยาวนานครับ และสร้างรายได้เพื่อไปต่อยอดในอนาคต นำไปสู่การสร้างสถานภาพทางเศรษฐกิจที่ดีเพื่อทำให้พี่น้องเกษตรกรมีปากท้องที่ดีและสร้างความมั่นคงในชีวิต ให้ชาวเกษตรกรไทยมีอนาคตที่มุ่งหวังไว้ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุครับหรือบรรเทาปัญหาเพียงชั่วคราวแต่ต้องเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอครับ และแก้แบบอย่างตรงไปตรงมาเพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแรงมั่นคงให้กับพี่น้องเกษตรกรไม่เป็นเพียงการสร้างภาพจำครับท่านประธานภาพจำอันเป็นเทคนิคเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเพียงเท่านั้นขอบคุณครับ